ฝุ่นควัน PM 2.5 มีแนวโน้มมากขึ้นและเกิดจากหลายสาเหตุ อย่างไรก็ตาม การแก้ไขปัญหาส่วนใหญ่กลับให้ความสนใจที่การตรวจวัดและมองไปยังพื้นที่ป่าที่มีชุมชนชาติพันธุ์อาศัยอยู่ ทั้งนี้ต้นทางส่วนหนึ่งมาจากนโยบายรัฐที่ไม่เข้าใจวิถีการผลิตแบบดั้งเดิมบนฐานเศรษฐกิจสีเขียว
เศรษฐกิจสีเขียวหรือ Green Economy เนี่ยก็เป็นแนวคิดที่เริ่ม ทำให้เกิดความสมดุล ในการพัฒนาระหว่างด้านเศรษฐกิจกับทางด้านสิ่งแวดล้อม ถ้าเรามองเข้าไปในพื้นที่พี่น้องชาติพันธุ์ จะพบว่าระบบเศรษฐกิจจะเป็นระบบเศรษฐกิจที่เน้นการพึ่งตนเองทำลายสภาพแวดล้อมน้อยมากและให้ความเป็นธรรมของสังคมเขาได้ดำเนินภายใต้แนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืนอยู่แล้วอย่างเช่น ไร่หมุนเวียน มีการปลูกข้าวผสมฝ้ายผสมงาผสมพริกผสมอะไรในหลุมเดียวกันน่ะนั่นหมายถึงเป็นการฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพเป็นระบบการผลิตทางการเกษตรที่ทำให้ สิ่งแวดล้อมดีขึ้น นี่เป็นความคิดพื้นฐานที่มุ่งไปสู่สังคมที่ดีและเป็นธรรมภายในชุมชนของตนเอง
โครงการวิจัยเนี้ยดำเนินการเป็นปีที่2เนาะมี4หมู่บ้าน บ้านหนองเต่า แล้วก็บ้านห้วยอีค่าง ทั้ง2หมู่บ้านเนี้ยอยู่ที่อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ส่วนหมู่บ้านที่3เนี่ยคือหมู่บ้านแม่จร เป็นหมู่บ้านของชาวดาราอ้างอยู่ที่อำเภอเชียงดาว หมู่บ้านที่4เนี่ยเป็นหมู่บ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ลัวะบ้านเฮาะอยู่ที่อำเภอแม่แจ่ม ซึ่งหลายท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าอำเภอแม่แจ่มเนี่ยได้เปลี่ยนพื้นที่ไปปลูกข้าวโพดเนี่ยจำนวนมหาศาล
กรณีบ้านหนองเต่า ชุมชนชาติพันธุ์ปกาเกอะญอที่ผ่านการปรับตัวด้านทรัพยากรธรรมชาติมาอย่างยาวนาน
แต่เดิมเนี่ยผลิตข้าวในระบบไร่หมุนเวียนแต่ต่อมาเนี่ยมันเริ่มมีการเข้ามาของพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ๆมีการพลิกพรวนหน้าดินให้ปุ๋ยให้ยาพึ่งพิงกับตลาดก็ไปบล็อกพื้นที่ไร่หมุนเวียนอีกแล้วก็การบล็อกต่อมาก็คือว่าการเข้ามาของกฎหมายปิดป่า ก็คือห้ามหมุนเวียนหรือไม่ก็ ต้องใช้พื้นที่ที่เดิมแล้วก็ต่อเนื่อง
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยพอดอให้พัฒนาตาเรื่องนี้แกไรหมู่เวียแกคุยอย่างไทยก็พูเวลาก็พูลูพอเมื่อประสูพืชเดียว เววสุนี่ที่ชีว่าเออเมปก็พอพอต่อก็มาถอเลทคสอันนี้เราเรพาแค่เราเรียกตาโร ปะฮัดสุลเกตาเลระแค่บแค่กลาติติ สุลสุลเนนี่เสจีเบลลิเวสุตตยวไรติจีเบลไอ้เนี่ยเดี๋ยวเราลีดาสอนเนี่ยว่ามีเรื่องซาเบลไอ้ใครพาอดีตเลปะวุเลมาเกสุมุมาเกคุกว่าคุณเนี่ยเดคุณเนี่ยล
พ่อเขาพูดถึงเรื่องสวนคนขี้เกียจใช่ไหมเรื่องคนขี้เกียจเนี่ยมันสอดคล้องกับวิถีคนปากีสถานนะ เราอย่าขี้เกียจในการเดินตามกระแสหลัก แต่เราไม่ขี้เกียจที่จะเพาะปลูกเพื่อที่จะเป็นพืชอาหารที่จะทำให้ท้องอิ่ม ขี้เกียจนะแต่รักษาต้นไม้ตั้งแต่เกิดเลยขี้เกียจนะ แต่ ขวาน32ขวานอ่ะมันก็คือสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นมันอนุรักษ์ตั้งแต่ธรรมชาติ สัตว์และก็อยู่ด้วยกันด้วยความเคารพเราอยู่ใน ปรากฏการณ์ที่ต่อสู้เรียกร้องเรื่องสิทธิของการอยู่กับป่าและการอยู่กับป่าที่ดีก็คือว่าการอยู่กับธรรมชาติได้แบบยั่งยืนแล้วก็ค้นหาว่า มันมีพืชอะไรบ้างที่มันตอบโจทย์เรื่องเศรษฐกิจได้ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ทำให้เสียสมดุลเราก็เห็นว่ากาแฟมันก็ปลูกกับต้นไม้อยู่ได้ด้วยกันนี่นะเขาก็มีรายได้เหมือนกัน ก็เลยเป็นตัวเลือกหนึ่งว่าเราจะทำกาแฟเพาะกล้าให้ชาวบ้าน รับซื้อผลผลิตชาวบ้านตั้งตัวมาเป็นผู้ประกอบการแต่เป้าหมายคือว่าจิบกาแฟ ดูแลป่าปลูกกาแฟเนี่ยไม่เอาข้าวโพด อยู่ที่ไหนเราสามารถสร้างพืชที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ตรงนั้นแล้วมันก็จะเอื้อประโยชน์ขึ้นมากับเรา
กรณีบ้านห้วยอีค่าง ชุมชนชาติพันธุ์ปกยอที่ปฏิเสธขิงและข้าวโพด ปัจจุบันทำนาปลูกข้าวในช่วงฤดูฝน และปลูกพืชผักกับไม้ดอกสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้ง ชุมชนนี้มีผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่บ้าน คือหนอแอริ มีบทบาทสำคัญจูงใจให้กลุ่มผู้หญิงในชุมชนเห็นศักยภาพของตนเอง และลุกขึ้นมาทำงานพัฒนาชุมชน ผ่านการสร้างกลุ่มทอผ้าเชซูโม ซึ่งเป็นการสร้างเศรษฐกิจชุมชนบนฐานเศรษฐกิจเดิม โดยให้ความสำคัญทั้งองค์ความรู้ภูมิปัญญา การจัดการทรัพยากร และการสร้างรายได้ อีกทั้งยังต่อยอดไปยังการสร้างกลุ่มสมุนไพรปอมือคลิสุธา มีการรื้อฟื้นไร่หมุนเวียน และสร้างชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนภายนอกมาศึกษาดูงาน
เชซูโมเนี่ยคือคำว่าเชก็คือเสื้อเนาะโมก็คือแม่เนาะก็คือเสื้อของแม่ บ่งบอกถึงความอดทนความละเอียดอ่อนต่อวิถีชีวิตในระดับที่ก้าวข้ามวัยรุ่นไปแล้วเชซูโมตัวนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายหลักๆคือหนึ่งเนี่ยเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มทอผ้าเชซูโมเนาะตามองค์ความรู้ภูมิปัญญาสองเนี่ยสร้างรายได้ในป่าเพราะว่าพอก่อเกิดตัวนี้ปุ๊บก็ก่อตั้งป่าผู้หญิงด้วยอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะเอาสี มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเนาะ 3เนี่ยเพื่อถ่ายทอดแล้วก็สืบทอดองค์ความรู้ต่างๆนะคะให้กับเด็กนักเรียนเยาวชนกลุ่มที่สนใจเนาะเพิ่มมูลค่าในการทำเวิร์กช็อปเนาะให้เขามาเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะ คือการพัฒนาตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ที่ชุมชนด้วยเนาะเราจะต้องออกไปหาด้วยนะ วัตถุประสงค์อีกตัวหนึ่งก็คือเพื่อสุขภาพแล้วก็ทรัพยากรเนาะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเนาะสินค้าสุขภาพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนาะ
กรณีบ้านแม่จอน ชุมชนชาติพันธุ์ดาราอางอพยพมาใหม่ มีความพยายามในการอนุรักษ์พื้นที่และสภาพแวดล้อม เคยผ่านประสบการณ์ปลูกข้าวโพดและใช้สารเคมีอย่างเข้มข้น ปัจจุบันพื้นที่ปลูกข้าวโพดส่วนหนึ่งได้กลายเป็นป่าอนุรักษ์ที่ชาวบ้านใช้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และส่วนที่เป็นพื้นที่ทำกินได้มีการจัดการพื้นที่ใหม่
ภาพรวมนะชาวบ้านส่วนใหญ่เมื่อก่อนนะติดหนี้เบ้อเบอ ยืมจากปอกาปอกาก็บีบ ดอกเบี้ยก็เอา
มันมีปลูกข้าวโพดเอาติดนี่อ่ะติดนี่เดี๋ยวก็ฆ่าตัวเก่านะขี่ดอกมันออก ถึงวันถึงวันอ่ะ โซนก็ขาย ที่บ้านก็ขาย
ปี 2557 บ้านแม่จอนเผชิญกับนโยบายทวงคืนผืนป่า ทำให้พื้นที่ทำกินหายไป 117 ไร่
หลังจากอุทยานเขายึดนะพื้นที่เราลดลงรายได้ก็จะลดลงอีก ครอบครัวก็อยู่ไม่ได้เลยคิดวิธีทางออกมาปลูกผักเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายเอาพ่อง พวกหอมพริก ผักต่างๆเขาไม่ได้ซื้อ มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเอาพ่อง ปลูกไว้กินมันจะปลอดสารพิษนะปลอดสารพิษคือตัวอย่างเขาก็หันชัด นี่ ปุ๋ยหมักทั้งนั้นนะแล้วก็มาทำสวน ปลูกผสมผสาน อย่างน้อยก็ ราคามันตก เขาก็ยังอาศัยพืชอย่างอื่น พอจะขายได้ ลำไยเป็นหลักนะ มันจะมี น้อยนา ผักกูดแล้วก็เงาะ แล้วก็ทุเรียนถั่วแดงก็ปลูกแซมระหว่างลำไยเป็นแนวเป็นแนวทุกช่องเลย เสร็จโถก็เอามาทำปุ๋ยหมักนี่
กรณีบ้านเฮาะ ชุมชนลัวะที่อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม เริ่มปลูกพืชเศรษฐกิจตั้งแต่ปี 2530 ปัจจุบันชาวบ้านเริ่มเห็นผลกระทบของการปลูกข้าวโพดทั้งทางสุขภาพและทางสิ่งแวดล้อม ทำให้กลับมาทบทวนตัวเอง ลดพื้นที่การปลูกข้าวโพดลง ลดการใช้สารเคมีอย่างเข้มข้น และเริ่มปลูกไม้ผลและทำสวนแบบผสมผสาน
ปลูกข้าวปลูกผักหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะมีหอมแดงเสริม ที่ปลูกพืชเชิงเดียวอย่างผักกาดกะหล่ำเนาะแล้วก็หอมแดงข้าวโพดเนี่ยเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้สตางค์ส่งลูกเรียนก็เลยว่าเราเอาอย่างหอมแดงเนี่ยมันได้ใช้เวลาแค่70-80 วันเราก็ได้เก็บเกี่ยวละมันต้นทุนมันอาจจะหนักหน่อยแต่มันมีตลาดรองรับของเราอยู่แล้วแต่ราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่พ่อค้าว่าเขาจะห้าเผาแต่ใดอ่ะณปัจจุบันเนี่ยอันอย่างกู้อย่างอ่ะมันเหมือนว่าเราต้องเล่นกับยาสารเคมีหนักขึ้น100 คนเนี่ยเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ 70% เนี่ยสารตกค้างมันหนักหลังจากนั้นคนในชุมชนก็เหมือนว่า เริ่มเห็นความสำคัญของ สุขภาพของตัวเก่าละแล้วอีกอย่างหนึ่งมีหน่วยงานอื่นที่ดึงเราไปศึกษาหาความรู้จากต่างนอกปีกมาย้อนว่าเราน่าจะทำอีกเริ่มต้นจากน้อยๆจากพื้นที่ของเรา10 ไร่เนี่ยเราอาจจะปลูกพืชเชิงเดียวสัก2 ไร่แล้วเราอาจจะมาปลูกข้าวที่เรากินตึงวันเนี่ยสัก3 ไร่และที่เหลือเราอาจจะเปลี่ยนความคิดไปปลูกไม้ยืนต้นจะมีอะโวคาโดมีกาแฟมีกล้วยมีมะนาวอ่ะ
ตอนนี้เริ่มวางแผนกาแฟเนี่ย ทยอยปลูก ไม่ได้ปลูกครั้งเดียว ข้างนี้นี่เริ่มละ มีไม้ยืนต้นแต่ว่า ข้างโน้นจะมีกล้วย ถ้าอันนี้มันโตละปลูกกะหล่ำไม่ได้ละ ปลูกไม้ยืนต้นแล้วข้าวโพดนี่ปลูกเข้าไปไม่ได้ละอันเนี้ยไม่ปลูกละข้าวโพดอะจากนี้ขึ้นไปอะโวคาโดมะขามมีลำไยมีเงาะ ผสมผสาน
ทั้ง 4 หมู่บ้านนี้ ชาวบ้านได้ปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตแบบไร่หมุนเวียนมาสู่การทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว และพบว่ามีปัญหา จึงพยายามหันมาสู่เศรษฐกิจสีเขียว
ในส่วนแรกก็คือว่ามีส่วนหนึ่งที่ช่วยลดภาวะโลกร้อน อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ก็จะทำให้ เกษตรกรเองไม่ต้องเผชิญกับปัญหาของสุขภาพในการใช้สารเคมีและที่สามก็คือว่าเศรษฐกิจสีเขียวไม่ได้หมายความว่าเป็นการทำการเกษตรแบบเพื่อยังชีพอย่างเดียวแต่ว่ามีรายได้พอสมควรที่จะใช้เป็นการซื้อ อาหารเครื่องนุ่งห่มและก็ยารักษาโรครวมทั้ง สามารถจะสนับสนุน ให้เขาเอาเงินที่ได้มาไปลงทุนในกิจการอย่างอื่นต่อไปถ้าเรา ช่วยกันส่งเสริม เรื่องเศรษฐกิจสีเขียว โดยให้กำลังใจ กับเกษตรกรที่ เลือกทางเส้นทางแบบนี้เนี่ย เศรษฐกิจสีเขียวก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ในช่วงระยะประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านก็เผชิญกับปัญหาการจัดการ ป่าไม้และที่ดินแบบใหม่ แต่ภายใต้นโยบายของคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านก็ยังไม่ได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยจะมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเขาอย่างไร สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เกิดความไม่มั่นคงในชีวิตของชาวบ้าน หรือถึงแม้ว่าชาวบ้านอยากจะเปลี่ยนวิถีการทำไร่จากการทำไร่ข้าวโพดมาสู่วิถีแบบเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยแต่ไม่มีความมั่นคงทางด้านที่ดินเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ชาวบ้านมีความมั่นคงในวิถีชีวิตและก็การผลิตแบบเศรษฐกิจสีเขียวได้